การพันผ้า การพันผ้าเริ่มต้น จะต้องยึดปลายผ้าเพื่อไม่ให้หลุด โดยการจับมุมผ้าแล้วพันขึ้นเป็นวงรอบหนึ่งรอบ รอบที่สองพับมุมและพับทับต่อไป สองถึงสาม รอบ เพื่อให้แน่นและมั่นคง เกลียวสมบูรณ์หรือวงกลม ใช้มือข้างที่ถนัดจับม้วนผ้าให้ชายผ้าอยู่ข้างล่าง จากนั้นพับขึ้นมาเก็บ ม้วนทับเป็นวงกลม เมื่อใกล้สิ้นสุดปลายผ้าให้พับเป็นสามเหลี่ยม แล้วติด เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เกลียวปิด ใช้มือข้างที่ถนัดจับม้วนผ้าให้ชายผ้าอยู่ข้างล่าง พัน สองถึงสาม รอบเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าคลายตัว พันเฉียงขึ้นไปเป็นเกลียวโดยให้เหลื่อมกันประมาณ สองในสาม ของผ้า เมื่อสิ้นสุดการพันให้พันรอบอีก สองถึงสาม รอบ จากนั้นพับสามเหลี่ยมเก็บผ้าติดเข็มกลัดให้เรียบร้อย เกลียวเปิด ใช้มือข้างที่ถนัดจับม้วนผ้าให้ชายผ้าอยู่ข้างล่าง พัน สองถึงสาม รอบเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าคลายตัว พันเป็นรอบแต่ละรอบไม่ซ้อนกัน จะแยกจากกันเพื่อยึดผ้าปิดบาดแผลที่มีบริเวณกว้าง เมื่อสิ้นสุดการพันให้พันรอบอีก สองถึงสาม รอบ ให้เก็บปลายผ้าเป็นสามเหลี่ยม และติดเข็มกลัดให้เรียบร้อย เกลียวบิดกลับ ใช้มือข้างที่ถนัดจับม้วนผ้าให้ชายผ้าอยู่ข้างล่าง พัน สองถึงสาม รอบเพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าคลายตัว มือซ้ายจับประคองแล้วพันเฉียงขึ้น มือขวาพลิกข้อมือเข้าหาตัวเอง เกลียวนี้ให้ความรู้สึกแน่นกระชับแข็งแรงที่สุด เมื่อสิ้นสุดการพันให้พันรอบอีก สองถึงสาม รอบ จากนั้นเก็บชายผ้าให้เป็นสามเหลี่ยม และติดเข็มกลัดให้เรียบร้อย เกลียวเลขแปด ใช้มือข้างที่ถนัดจับม้วนผ้าให้ชายผ้าอยู่ข้างล่าง พัน สองถึงสาม รอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าคลายตัว พันขึ้นไปเป็นเกลียวแล้วอ้อมเป็นรูปเลขแปด พันขึ้นไปโดยให้ผ้าเหลื่อมกัน ให้ลายขนานกัน ระวังไม่ให้เกิดรอยย่น ไม่พันแน่นจนเกินไป เมื่อสิ้นสุดการพัน ให้พันรอบอีก สองถึงสาม รอบ จากนั้นเก็บปลายผ้าให้เป็นสามเหลี่ยม ติดเข็มกลัดให้เรียบร้อย วิธีเก็บผ้า ให้พันม้วนออกจากตัวเอง